วิธีแฮกฮอร์โมนภูมิคุ้มกันวิทยาคือความจริงที่เป็นนิรันดร์ก็คืออย่ายิ้ม ให้เรายิ้มให้กับตัวเองสักสามสิบวินาทีแม้ว่าเราจะไม่มีความสุขเป็นการหลอกสมองให้หายจากโรคซึมเศร้าและเสริมภูมิต้านทานให้กับตนเอง เป็นการรักษาร่างกายของโรคที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันวิทยา วิธีแฮกฮอร์โมนคือการสร้างความสุขของเราสารเคมีรางวัลโดยการทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทานพืชผักสมุนไพรผลไม้น้ำแร่ที่สะอาดและมาจากแหล่งธรรมชาติ ทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นหรือคนรอบข้างให้บรรลุเป้าหมายและพยายามทำงานต่างๆให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ทำกิจกรรมที่เราชอบเป็นงานอดิเรกวาดภาพถักทอปั้นแต่งดูแลตนเองเดินเล่นเต้นรำออกกำลังกายฟังเพลงชมภาพยนตร์สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง สร้างฮอร์โมนแห่งความรักในการเข้าสังคมมีการสัมผัสทางกายภาพโดยการจับมือกันโอบกอดและเลี้ยงดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีไม่ทำร้ายสัตว์ทุกชนิด ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขปรับสร้างอารมณ์ให้ดีสดใสอยู่เสมอ เมื่อโดนสังคมที่ไม่ดีพยายามดึงให้เรามีอารมณ์ที่ตกต่ำแย่ลงไปให้อยู่ในอารมณ์ที่นิ่งเป็นกลางและพยายามสร้างความเข้าใจใช้หลักเหตุและผลไม่ให้ใจดิ่งลงสลัดความโกรธออกไปเพื่อไม่ให้ตกลงไปในอำนาจนั้นๆดึงจิตตนเองขึ้นมาที่เดิมให้ได้ไวที่สุด ออกห่างจากพลังงานลบไม่รับพลังงานความถี่ต่ำเข้ามาถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้มีสติพยายามปรับเปลี่ยนบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมนั้นใหม่โดยการสร้างความถี่สูงพูดคิดและทำบวกบวกให้ได้อยู่ตลอดเวลา อยู่กับตนเองโอบกอดตนเองด้วยความรักเข้าหาธรรมชาติอาบรับแสงแดดทำสมาธิเชื่อมต่อ Higher Self ฝึกจินตนาการ อยู่กับตัวตนข้างในให้มากๆเพราะจักรวาลอยู่ในตัวของเราการยิ้มเป็นการสร้างฮอร์โมนแห่งความสุขง่ายๆในโลกใหม่มิติที่ ห้าดี ยิ้มต้อนรับสู่ยุคทองนั่นเอง โดยบูส